สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตาม YouTube บ้านหวย Channel นะครับ จำชุดโต๊ดมาตรฐานชุดนี้ได้หรือเปล่าครับสำหรับท่านที่ไม่เคยรู้นะฮะบางคนยังไม่รู้ก็ต้องคอยใครรู้ต้องขอโทษด้วยนะฮะ ชุดโต๊ดนี้ทำจากเลขสิบตัวเป็นชุดมาตรฐานสำหรับเลขไม่เบิ้ลนะครับ ถ้าหวยออกไม่เบิ้ลมันจะอยู่ในชุดโต๊ดนี้นะครับ ชุดโต๊ดถ้ารวมเบิ้ลด้วยมันจะมีสองร้อยยี่สิบชุดนะครับ ครับก็ตัดชุดเบิ้ลออกไปหนึ่งร้อยชุดก็จะเหลือไม่เบิ้ลหนึ่งร้อยยี่สิบชุดถ้าหวยออกไม่เบิ้ลก็จะอยู่ในหนึ่งร้อยยี่สิบชุดนี้นะครับ เวลาเขาทำโต๊ดก็นิยมทำไม่เบิ้ลนะครับเพราะว่าเลขเบิ้ลมันตัดลำบากนะฮะ มันไม่มีตัวตัดนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับเช่นงวดออกห้าหกเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ดก็มาดูนะฮะ ก็มี นะฮะมีห้าหกเจ็ดนะครับบอยออกเรียงนะครับอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่ ครับ ต่อมาออกเก้าหกเจ็ดนะครับ เก้าหกเจ็ดต้องดูหกเจ็ดเก้านะครับต้องดูจากต่ำไปสูงนะครับต้องดูหกเจ็ดเก้าอยู่นี่ครับ แล้วก็สองห้าแปดนะออกมาตรงๆนะครับดูแถวสองนะครับ สองห้าแปดนะอยู่นี่มันจะอยู่หมดครับ ที่ผมมาให้ดูชุดนี้ก็เนื่องจากว่า ผมขอยกเลิกโต๊ด โต๊ด smart โต๊ดนะครับหรือโต๊ดอัจฉริยะที่โพสต์ไปเมื่อก่อน เมื่อก่อนเว็บนี้นะฮะเพราะว่าผมจะทำตัวตัดมันไม่ค่อยรัดกุมนิดนึงฮะ แต่วันนี้ผมทำตัวตัดขึ้นมาใหม่นะครับ คือผมจะเอาชุดตัดสามตัวมาไม่ครบเนี่ยมาตัดชุดโต๊ดนี้นะครับ ก็หมายความว่าถ้าตัวตัดไม่ผิดนะครับ ตัวตัดไม่ผิด แล้วมันออกไม่เบิ้ลนะออกไม่เบิ้ลนะฮะ มันก็จะถูกนะครับผมจะให้ดูตัวตัดมันจะมากหน่อยนะครับ ให้ดูตัวตัดนะฮะ ตัวตัดที่ทำพิเศษนะครับสำหรับตัดชุดโต๊ดกับชุดเต็งแล้วก็ทำโต๊ดโดยเฉพาะนะฮะเราจะทำโต๊ดให้ถูกแล้วก็น้อยตัวนะครับ โดยไม่เอาอะไรมาเคลียร์เลยนะฮะตัวว่องตัววิ่งไม่เคลียร์ถ้าจะเคลียร์ตัววิ่งก็จะได้น้อยกว่านี้นะฮะใช้ดูตัวตัดคนนี้เป็นไงฮะเยอะไหม เยอะนะ ทั้งหมดกี่ชุดนะฮะ เป็นตัวตัดสามตัวมาไม่ครบทำขึ้นมาพิเศษนะครับ เพื่อทำ smart โต๊ดหรือโต๊ดอัจฉริยะนะครับ งวดวันที่สิบหกเดือนเจ็ดเดือนกรกฎาคมนะครับคืองวดหน้าที่จะถึงนะครับ ตัวตัดมีอยู่ห้าแถว แถวละกี่ตัวผมไม่ทราบนะมันเต็มหน้าจอโน้ตบุ๊กนะครับ เต็มหน้าจอโน้ตบุ๊ก อันนี้ก็เป็นตัวตัดนะถ้าขยายให้ใกล้ลงไปนะครับ ท่านก็ไปขยายก๊อป ก๊อปปี้แล้วก็ อ่า copy ถ่ายหน้าจอไว้แล้วก็ไปดูเอากันแล้วกันนะครับ ถ้าท่านใช้นะ ถ้าท่านเชื่อว่ามันจะเอาอยู่นะ อันนี้ทำรัดกุมกว่าชุดโต๊ดครั้งที่แล้ว ที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้นะฮะ อันนั้นลุกลี้ลุกลนไปนิดขอโทษนะ ก็ขอยกเลิกโต๊ดชุดแรกที่โพสต์ไปนะฮะ ให้ใช้โต๊ดชุดนี้นะครับ เมื่อเราเอาตัวตัดนี้นะครับมาตัด ชุดโต๊ดมาตรฐานแล้วนะครับ ชุดโต๊ดมาตรฐานมีอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบตัวนะครับ เอาตัวตัดที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับมาไม่ครบสามตัว ก็จะเหลือชุดโต๊ดงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมดังนี้นะครับสามสิบเอ็ดชุด เดิมทำไปยี่สิบเก้าชุดนั้นยกเลิกนะ ยกเลิกใช้ใช้ชุดนี้แทนนะครับ ชุดนี้จะรัดกุมกว่านะครับรัดกุมกว่า ชุดนั้นก็จะสะเพร่าไปนิดนะลวกๆไปหน่อยนะครับ เพราะว่า <coughs> เราได้ค้นพบวิธีใหม่นะ มันก็ไม่ใช่วิธีใหม่นะฮะก็วิธีเก่านั่นแหละครับ แต่ถ้าว่าเรามีเทคนิคในการหาชุดสามตัวมาไม่ครบนะครับ ซึ่ง ใครคงทำลำบากนะฮะ ผมได้คิดค้นขึ้นมานะครับ เอาสามตัวมาไม่ครบหนึ่งร้อยสิบหน่วยเอามาตัดนะครับ เอามาตัดนะครับ นะครับมาตัดชุดโต๊ดจากหนึ่งร้อยยี่สิบชุดเหลือชุดโต๊ดสามสิบเอ็ดชุดนะครับ เหลือชุดโต๊ดงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับแค่ สามสิบเอ็ดชุดขอโทษสื่อ <laughs> ก็คิดว่าถ้าตัวตัดเอาอยู่นะมันขึ้นอยู่กับตัวตัดแล้วตอนนี้ ขึ้นจากอยู่กับตัวตัดนะฮะเพราะว่าโต๊ดนี่ถ้าไม่เบิ้ลนะครับมันอยู่ในชุด หนึ่งร้อยยี่สิบตัวเราใช้ เราใช้หนึ่งร้อยยี่สิบตัวเหมือนเสมือนว่าในบ่อน้ำนี่มีปลานะครับในบ่อน้ำนี่มีปลา ถ้าไม่เบิ้ลปลาอยู่ในบ่อแน่ๆนะครับ เมื่อใช้ตัวตัดเข้ามาตัดถ้าตัวตัดนั้นไม่ผิดนะครับถ้าตัวตัดไม่ผิด โต๊ดชุดนี้ก็ต้องถูกนะครับสามสิบเอ็ดชุด สามสิบเอ็ดชุดผมจะทำให้ดูครั้งเดียวนะ ทำให้ดูครั้งเดียว คือให้รู้ที่มาที่ไปว่าทำมาอย่างไงนะ ให้รู้ที่มาที่ไปว่าทำมาอย่างไงนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของผมเองนะฮะคนคนพอวิธีขึ้นมานะครับโดยวิธีที่วิธีนั้นมันก็ไม่ไม่ไม่ลึกลับซับซ้อนอะไรเพียงแต่ว่าวิธีที่จะหาตัวตัดเนี่ยนะฮะมันก็ซับซ้อนหน่อยนะครับ ตัวมาตัดนะครับ ก็จะให้ดูตัวตัดอีกครั้งหนึ่งนะ มาไม่ครบ เดิมที่ทำตัวตัดเดิมที่ใช้ใช้มานะฮะก็ทำอีกวิธีหนึ่งอันนี้ก็มาทำอีกวิธีหนึ่งนะครับ มันจะได้ตัวตัดที่เยอะเยอะมากกว่าเดิมนะครับ ไม่รู้กี่ชุดก็ไม่รู้นะครับ มันก็จะมีซ้ำกันบ้างอยู่ในนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอยกเลิกโต๊ด smart tode หรือโต๊ดอัจฉริยะที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้ แล้วให้ใช้ชุดนี้ สามสิบเอ็ด ชุดแทนนะครับ ชุดโต๊ดสำหรับวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ผมจะเล่นอันนี้แหละครับ ใส่ไปตัวละห้าร้อยเลยฮะ สามสิบห้าหมื่นห้า เป็นห้า บาทละร้อยห้าสิบได้เจ็ดหมื่นห้า แลกหมัดกันหน่อย น่าจะคุ้มเนาะ ครับ หมื่นห้าแลกกับเจ็ดหมื่นห้า <laughs> คุ้ม ถ้าท่านมีตังค์น้อยก็เล่นไปตัวละสิบ ยี่สิบ สามสิบ ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่เงินในกระเป๋าของท่านนะครับ ถ้าชอบก็ลองดูนะครับ ไม่ได้ชักชวนให้เล่นนะครับ ไม่ได้ชักชวนให้เล่นนะฮะ แต่ แต่ทุกคนก็เล่นอยู่แล้วนะครับ คนก็เล่นอยู่แล้ว ส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านนะครับ ไม่ได้มาโฆษณาชวนเชื่อนะฮะ ครับ ก็จะทำให้ดูชุดโต๊ด smart tode นี่ทำให้ดูครั้งนี้ครั้งเดียวนะฮะ ครั้งนี้ครั้งเดียว นะครับ แล้วก็นั้นก็จะให้ในกลุ่มนะครับ ในกลุ่ม กลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ทำให้กลุ่ม วี ไอ พี เพราะว่ากลุ่ม วี ไอ พี ก็จะว่าเอาว่าฮะ โอเคนะครับ <coughs> วันนี้เผยแพร่ นะครับ ชุดตัดแล้วก็ชุด smart tode สำหรับงวดวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคมนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ พักผ่อนหยุด เขาว่าหยุดหลายวันนะ หยุดหลายวัน อ่า ก็ขอให้พักผ่อนให้สบายนะครับ ไม่มีตังค์ใช้ก็นอนอยู่บ้าน <laughs> ผมก็โดนฮานอยเจี๊ยบไปวันนี้ <laughs> มันทำผิดมาสองวัน วันนี้อีกวันเอาออกเอาเบิ้ลมากินเราอีก โอเคนะครับ สวัสดีครับ ช่วยกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ สวัสดีครับ